ยู แจกเงินนั่น อันคนเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้อง ก่อนขอบคุณนะคะ ขอบคุณด้วย ทางอเมริกาเด้อ เอื้อยดาวันเด้อจ้า สวยทั้งกายและก็ใจเนาะ ที่คอยซัพพอร์ตตลอดเลย ทุกงานนะจ๊ะเนาะ บ่ว่าโน่นนี่นั่น เพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยตลอดแม่พี่น้อง คอยซัพพอร์ตตลอด ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอ้ยเด้อ วิธีตอบแทนโดยหยังจ้า นอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ เอ้ยอ้าย เบิดสุขุสุคนนั่นแหละเนาะจ้าเนาะ ขอให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ บ่เจ็บบ่จน เอื้อยลาวอ่ะ ให้แจกทิปอันข้าวเช้าแห้ง one two three four 500 500 บาท จะใส่ได้จะรวยให้เขาเจ้า มีแต่ใบซาวนี่เพราะอีหยัง เพราะว่านางยังบ่ได้ไปเอาเงินเด้อเอื้อยเด้อ แล้วเอากับนางแสงมาแล้วนางก็ไล่แต่เงินใบย่อยมาให้ <laughs> เพราะว่านางขายของกันเด้ เออ นางก็นับเงินใบย่อยมาให้ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ใช้ง่าย ใบย่อยอะใช้ง่าย ใบใหญ่น่ะใช้ยาก เออ ไปซื้อร้านใดไผก็บ่อยาก บ่มีทอน สิว่าละก็ได้ เป็นนางเฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คมาแพ็คละ 100 ละ 100 ละ 100 1,500 สามคนเนาะ โอ้ย น้อยสู้ๆ เงินอวดเงินอยู่จ้ะ แจกเงิน แจกเงิน โอ้ย มื้อแลงอยากกินเบียร์เด้ ขอบคุณเอื้อยแล้วแน่โดย เอื้อยทางเมกานะจ๊ะ เอื้อยดาหวาน คอยร่ำๆ รวยๆ เด้อ โดยขอบใจเช่นกันจ้า
สุขภาพแข็งแรง จะดีมีแฮงเด้อ
เอาให้พรมานางแข่ง ให้พรนางให้พร กะลิเย่บ่เอา เอาแต่พร
ให้จะร่ำจะรวยเด้อ ให้ถึงรางวัลที่ 1 เด้อเอ้ยเด้อ
โดยเนาะ แฮงจะได้หลายกว่านี้เนาะ รางวัลที่ 1 เก็บไว้ดีๆ โอ้ย มื้อแลงอยากกินจักป๋องเด้ <laughs> สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีตอนเช้า สายสายจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ ผักบุ้งเอาปลาปล่อยเลยนี่ เอาปลานะพี่น้อง ปลาเค็ง ปลาค่อน้อย พี่เริ่มจัดการแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดข้าวแล้วจ้า พายุกับพายุถอจ้า ข้าวพญาเลินงามงามพี่น้อง เป็นข้าวเดะ ข้าวอันนี้ไหม บ่ได้อวยช่วยอยู่นี่นี่ ป๊าด มื้อนี้พี่น้องสะออนดิ โอ้ย สวยอยู่จ้า ซ้ำสิได้ข้าว ส่วนเมียเพิ่นอยู่พู้น เมียเพิ่นเกี่ยวทางพู้น มาเบิ่งพี่น้องข้าว หนัก หนักอีหลีเนาะ โอ้ย อันนั้นจะคือของพวกนางจะคือเกี่ยวเฟืองนี่พี่น้องเอ้ย ทางเทิงน่ะ มันแนวเม็ดมันน่ะอวยช่วยอยู่ เม็ดมันน่ะอวยช่วยอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่ง
โอ้ย
โอ้ย
ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนไปจ้ะ
เนาะ ก็คือ
เพิ่นมานข้าวได้ปีนี้พี่น้องเอ้ย อวยช่วย
เอาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าอยากกินข้าวใหม่นะ งามเลย
อันนี้ข้าว 11 บ่
นี่เขาเอาแนวนี้มันงามเลย คันเอาหลายมาท่งมันก็ได้ข้าวให้กินแล้ว
เนาะ
มันบ่มักเป็นพยาธิ
เออ มันบ่เป็นพยาธิ
เอาพันธุ์นั่นเลย มันนั่น มันมาดำนา มันเอามาดำอยู่บ้านนอก มันอ่อนแอ ข้าวพันธุ์ใหม่น่ะ เขา
เนาะ
มาแต่เวียง เขาในเมืองเขา
เขาในเมือง เขาในเวียง อันนี้เพิ่นอวยช่วยพี่น้องเอ้ย งาม ท่อนติดๆ กันเลย
มันบ่ลง มันบ่ลงร่อง
หนัก หนักพี่น้องเอ้ย หนัก หนัก เม็ด มันเต็มงวงเนาะ มันเต็มงวงเลยพี่น้อง เต็มเม็ดงวง งวง งวงบักใหญ่ๆ หนึ่งเด้ ผู้ บ่อยากลีบพร้อม
บ่ลีบ บ่ด่าง บ่ดำ
บ่ลีบ บ่ด่าง บ่ดำ โอ้ย สิเอาลูกมาผูกใส่นี่ก็ ไปเล่นหูเขา อีรุ่นจัดการไปแล้วไฮ่หนึ่งเรียบร้อย ลงแปลงผักเลย นางจัดการแปลงผักเรียบร้อยนะคะ เกี่ยวข้าวออกแล้วก็เสร็จ ปลูกผักปลูกหญ้า เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เกี่ยวนาใหญ่บ่บัดนี้ โอ้ย บ่หนักมือบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ของพ่อใหญ่เลินแฮง ไปจับของลาวนะ อันไหนยังพากันเกี่ยวยุ่งๆ อยู่พี่น้อง นางบ่ลงไปซ้ำ แต่คือเกี่ยวเฟืองนี่เมื่อย อุ้ย ผู้เขาลงเกี่ยวอยู่เทิงๆ ผู้
เออ มื้อวาน
บัดคืนนี่มันคือได้หลายแต่จ้ะ
80 เฮาเดากับป้าว่าจะว่า
ผู้เขาลงไปเกี่ยวอยู่ผู้พี่น้อง ที่ได้ 70-80 เมื่อวานนะพี่น้อง ตั้งแต่เที่ยงนะฮอดพี้ เหลือแค่สองสามไฮ่เท่านั้นจ้า เออ ที่ขายไปนะ 50 ก็จากโนนพุ่น ก็มาโนนห้องพี่ ก็สิเหลือพอปาก
เด้ เจ้าก็ยังเหลือตัวนี้เด้ ไปหันหัวก็ยังได้หลายอยู่ได้เฮ้ย
ไปดี มาเกี่ยวข้าวเด้อ เฮาบ่อยากเกี่ยวเฟืองกะ นาเฮานี่นาเขา
นี่สิถามมาเกี่ยวให้นี่
มา มา
เกี่ยวไปนำ ปิ้งปลาเข็งไปนำ
เกี่ยวให้มันเป็นเดิ่นหน่อยตินี่นะ
ข้าวพันธุ์เดียวกับของพ่อใหญ่เลินตะวันน่ะ
จ้า
เออ สะพอนได้ข้าวอีกดอกงาม
จักแหละ หาเบิ่งบัดปั้น
จังว่าแหละ ก็ว่าอยากเอานำอยู่เดี๋ยวนี้
มันบ่อยากลีบเลย
เอา เออ หาเนาะ มันก็บ่ได้ค่อยลีบเลย เบิดห่วงหนึ่งมันก็เต็มเม็ดเต็มห่วงอยู่แล้ว
อันทางพ่อเทิงนะ ที่เกี่ยวกับแซวศาสตร์นะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเพลินๆ นะ งามงาม ลงไปเกี่ยวว่า โอ้ย ย่างลงมาส่องมาเขาเกี่ยวข้าวกัน บ่ได้ว่าย่างลงมาเกี่ยวข้าวซอยไผดอก เกี่ยวข้าวตัวเองนี่แหละจ้า เดี๋ยวดูเลย ไปที่ย่างลงมาฮอดพี่น้อง กิโลหนึ่งจ้ะ แต่พู้น <laughs> ปกติเขาสิขี่รถ ส่วนมากจะขี่รถกันลงมา คร้านย่าง ย่างบ่ไหว ก็สิย่างฮอด สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย และจากนี้ก็ไปโน่นฝั่งพุ้น ข้ามป่าไปพุ้น ข้ามป่าไปพุ้นก็เหลืองแล้ว ผักกะแยงนะ เข้าทุ่งที่ไหนมันก็ขึ้นนำเนาะ ไปนี่เนาะ โอ้ ลามเพื่อ
งามโพดเนาะ
ผักกะแยงพี่น้องขึ้นเพื่อ มืดมากก็สิเฮ็ดแนวใด ตกก็ตกโลด
นี่ร้านซื้อเขาเจ้าว่ามันชุ่ม ยามตอนเช้าแจ้งครับ
ยังบ่ได้ถามอีซิลี่ว่า พายุสิมา จักเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ ก็สี่บ่ 23
3
วันนี้วันที่ 23
3
โอ้ย มื้อสิได้ไปซื้อของแล้วพี่น้องเอ้ย จะไปซื้อของเฮ็ดโรงทานนะจ๊ะ พรุ่งนี้จะไปซื้อของ
อยู่ปากซอง
พรุ่งนี้ไปซื้อของเฮ็ดโรงทานจ้ะ ซื้อหมาก อื้อ ว่ามีใครบ้างที่ร่วมเฮ็ดโรงทานเนาะ แล้วก็เอื้อยเพิ่นก็เฮ็ดโรงทานนำเนาะ เอื้อยดาวันเพิ่นก็เฮ็ดโรงทานนั่นขนม เพิ่นสั่งสาวแสงเฮ็ดขนม
ข้างนอกคนนั่งไห้รถ ว่าคนนี้คอยว่าคนนั่งไห้รถขึ้นแล้ว
อีเบิร์ดมีเงินกักเหรอ เมื่อคืนนี้เลิกจักโมงเต้า เลิกจักโมง 10 สายยังกูขึ้นไปนอนก็ 11 โมงเลย
นี่เลิกแล้วละ บ่าย 1 โมง เก็บต่อแล้วบ่ได้
บ่าย 1 โมง
โอ้ แห้ง มื้อนี้บรรยากาศดีเนาะ แห้งเนาะ
โอ้ หมดมาอีกแล้ว หมดต่อ
บ่แม่นมืดคน บ่แม่นมืดคนพี่น้อง
มืดลม
มืดลม มืดลม
บ่ได้ติ๊บ มื้อนี้สิบ่ได้กินเบียร์จักป๋องบ่เด้
ได้กินอยู่
<laughs> ขนาดบ่ได้ติบยังได้กินคู่มื้อติ ติอันแห้ง
ขนาดบ่ได้ติบก็ยังได้กินคู่มื้อเลยเบียร์นะ
นอนลืมข้างเลย ย้อนขะเมาเบี้ยนี่ นอนละข้างไปแล้วละ แห่ละ เบอร์เลยละ
บ่ได้เมา
เมา วางมาดำหน้า บ่เมาดอกเนาะ
หาเจ้าแมวกินเด้
ได้ ได้เลย คนยังคอยเมา คนยังหายแล้ว คนว่าหาเจ้ามาหาเจ้ากะยะ เข้าหายเข้าเมาเหรอ เออ เข้าหายเข้าเมา
กูได้แล้วแต่
เออ แล้วแต่ ได้ขาด ได้กินงานกินลาย เข้าหาย เข้าหายมันก็เข้า หายใจหอบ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  อย่ามาครบ มันจะไม่แห้ง คือคอยรู้เจ้ารู้ กินมาเลย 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 กินคน กินเป็นร้อนจะเป็นเนาะ ถ้าเราที่เขาเวิร์กเหรอ เรื่องของพอเราเข้าเราใหม่ พอตุ๊บเจอเลย จะไปหาหรือก่อน ได้บริการ ได้บริการที่ว่าไปลูกปลาถือ ว่าลงนอนนอนดู ได้แค่ให้ตัวของคืน ไปอยากนอนก็ไปนอน บ่ได้แบบบังคับนะจ้า มันไม่นอน นอนแต่เฮามาขึ้นเลย เขายังนอน นอนเบิ่งหนังอยู่ มันนอนน่ะ โอ้ บ่าย 1 โมงยังบ่นอน มองเขาเอาบัตรไฟมาอยู่ข้างนี้ เขาลงมาเปิดเพลงอีก นอนซื้อเขามีเจอีก เปิดยูทูบซื้อกับซื้อ แม่ค่อยห้อยนี่ บ่ได้อยากนอน ได้กินเบียร์นี่ มันบ่เมานี่ นี่เรา เออ เมื่อย เมื่อย
เอาไปอยากนอนนะ ลูกชาติเสือยังหลงแขน โอ้ ถ้ามันจะนอนแล้วมันตื่นนะ
แม่มันก็เกิดเขาเลย
ไป
แล้วแล้วแล้วกันโง่
แล้ว
เมื่อก็นอนเจ้ยอยู่ในเฮือน
แล้วคอยเพิ่นละสิเกี่ยว แต่ว่าไปอยู่กรุงเทพฯ อยู่กรุงเทพฯ เช้าก็อยู่ข้างนอก แล้วเราก็เอาพอแล้วก็ไปเลี้ยงควาย
เมื่อก็นอนสบาย
แม่แล้วก็พาเราขึ้นแม่
แม่นลาพาจากกันนะจ้า ก่อนขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิลงเกี่ยวหญ้ากันนะจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า จ้า สวัสดีจ้า